ท่านอาจารย์วิหาร ท่านอาจารย์มหาบุญเลิศ พระโยคาวจร เจริญพรญาติโยม ผู้ ประพฤติปฏิบัติ ธรรมอยู่ในแดน พุทธภูมิทุกคน วันนี้ ก็ เป็นเช้าของ วันที่สิบละ นะ เช้าของวันที่สิบ ซึ่ง วัน ที่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย ของการ ปฏิบัติ เข้มขึ้นมาหน่อย แต่หลังวันที่สิบเอ็ดไปแล้วเนี่ย ก็เป็น ธรรมยาตราหรือธรรมสัญจร มีทั้งขึ้นรถ แล้วก็เดิน ใส่รองเท้าและไม่ใส่รองเท้า ขึ้นเขาลงเขา นะ หรือไปเดินทุ่งนาก็แล้วแต่นะ ไปดูท้องทุ่งไร่นาของอินเดีย ว่ามันสีทองเหมือนบ้านเราไหม หรือว่ามีกับระเบิดอยู่ เต็มไปหมดนะ จะได้ฝึกสติไปด้วย ถ้าเดินระวังก็ไม่เหยียบ ถ้าเดินไม่ระวังก็เหยียบนะ นั่นแหละ ก็ วันเวลาก็ผ่านไปเร็วนะเผลอแป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็จะกลับเมืองไทยแล้ว เวลา เวลาผ่านไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ย้อนกลับมาอีก บางครั้ง เงินทองข้าวของ สิ่งต่างๆเนี่ย บางครั้งมัน สูญมันหายแต่เราก็ยังสามารถหาได้ใหม่ แต่เวลาที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็คือผ่านไปเลย ไม่ย้อนกลับมาอีก บัณฑิตทั้งหลาย นะมีพระพุทธเจ้า ของเรา เป็นต้นเนี่ย ให้ความสำคัญกับเวลา เป็นอย่างมาก นะเวลาในโลกนี้เนี่ย มีอยู่สาม คือเวลาที่ผ่านมาแล้ว เรียกว่ามีอยู่สาม สามช่วง คือเวลาที่ผ่านมาแล้วก็คือ อดีต อดีตใน ภาษาบาลีท่านเรียกว่าอตีตารมณ์ อารมณ์ ในอดีต แล้วก็เวลาในช่วงที่สองก็คือ อารมณ์ที่เรียกว่า ปัญจุปันนารมณ์นะก็คือ อารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน คือเวลาที่เป็นปัจจุบัน เวลาอีกอย่างหนึ่งก็คืออนาคตารมณ์ก็คืออารมณ์ที่ ยังอยู่ในอนาคตคือยังไม่มาถึง นะสามช่วงเนี่ย ในภัทเทกรัตสูตร บางครั้งเราก็สวดอตีตังนานวาขมัยยะ นัปปติกังเขอนาคตังยัตถตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง ปัญจุปนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติเป็นต้น ท่านบอกว่าอดีต ก็คือผ่านมาแล้ว อนาคตก็คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั่นแหละ คือเวลาที่ สำคัญที่สุด อดีตก็ยังไม่สำคัญเพราะผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เวลาที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเราต้องบริหารจัดการให้ดี ถ้าไม่งั้น เวลาเมื่อผ่านไปแล้ว ก็จะไม่ย้อนกลับมา ให้เราคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้อีก บางครั้ง เราอยากจะทำดีแต่เผอิญผลัดวันประกันพรุ่ง ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำ บางคนก็คิดว่า เอาไว้ให้อายุมากกว่านี้ก่อน นะผลัดไปเรื่อย พอล่วงเข้าปัจฉิมวัย บางคนก็ร่างกายไม่ค่อยไหวจะไปไหนมาไหนก็ลำบาก ก็คิดถึง นะเวลาที่ล่วงไป แต่เวลาเหล่านั้นก็ไม่ย้อนกลับมา ดังนั้นเราจึงต้องบริหารจัดการให้มันลงตัว เวลาที่ เป็นปัจจุบันเนี่ย สำคัญที่สุด นะเวลาช่วงไหนก็ตามไม่ไม่สำคัญแล้ว อย่างอดีตเนี่ย เราเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย หรือเราได้ดีมีสุขมาแต่มันก็เป็นเพียงภาพพจน์หรือความทรงจำนะถ้าเป็นการเสี่ยงภัยเราก็รอดมาแล้ว นะ ถ้าเป็น ความสุขหรือความทุกข์ ที่เราเคยประสบมามันก็เหลือเหลือเพียง แค่ภาพพจน์หรือประสบการณ์หรือความทรงจำเท่านั้น เราไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปแสวงหาแล้วมันผ่านไปแล้ว ส่วนเวลาที่เป็นอนาคตก็เหมือนกัน ถึงแม้เราจะแสวงหาหรือดิ้นรน หรือเพ้อฝันอยากจะได้มันมา อย่างโน้นอย่างนี้ แต่มันก็ยังเป็นเพียงแค่ความ ฝัน ความจริงมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ความจริงเนี่ย มันอยู่ ที่ไหนอยู่ที่ปัจจุบัน นะอยู่ที่ปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะคิดอะไรพูดอะไรทำอะไร เวลาที่เป็นปัจจุบันเนี่ย สำคัญมาก นะถือว่าสำคัญที่สุด เพราะเราจะแก้ไขให้ดีหรือร้าย ก็อยู่ที่เวลาที่เป็นปัจจุบัน เราจะแก้ไข ให้จิต หลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น ให้จิตสงบหรือไม่สงบ ก็เวลาที่เป็นปัจจุบันนี่แหละ เราจะเห็นรูปเห็นนามเห็นสภาพธรรม เกิดดับ หรือเห็นความจริงเห็นทุกข์ ได้กำหนดรู้ทุกข์เห็นสมุทัยได้กำหนดละ เหตุเกิดทุกข์ ละกามตัณหาละภวตัณหาวิภวตัณหา ก็เป็นเวลาที่เป็นปัจจุบันนี้ หรือจะทำนิโรธให้แจ้ง ก็เป็นเวลาที่เป็นปัจจุบัน หรือจะทำมรรคให้เจริญมรรคมีองค์แปด จะทำให้สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมา วาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะกระทำชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ สัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นชอบ มรรคมีองค์แปดจะเจริญขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยเวลา ปัจจุบัน นะ ณ ปัจจุบันนี้ขณะนี้ เท่านั้นแหละ ถ้าอดีตเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้ว อนาคตก็เป็นเพียงความฝันว่า จะทำให้ดี อย่างโน้นอย่างนี้ นะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ แต่ การกระทำเนี่ยเกิดขึ้นที่ปัจจุบัน ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับปัจจุบัน พระพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้ ผู้ประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน หรือให้ความสำคัญกับปัจจุบันเนี่ย มากกว่าสิ่งที่ผ่านมา หรือสิ่งที่ยังไม่เกิด นะสังเกตในทุกช่วง จะเป็นช่วงปฐมโพธิกาล มัชฌิมโพธิกาล หรือแม้ ปัจฉิมโพธิกาล นะคือเขาแบ่งในยุคแรกๆที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ยุคกลางๆนะ พอพระองค์ตรัสรู้แล้วปฐมโพธิกาลเนี่ยพระองค์ไปไหนบ้าง สอนใครบ้าง ในช่วงกลางๆเนี่ย สอนเรื่องอะไร เทศเรื่องอะไร แล้วช่วงสุดท้ายปัจฉิมโพธิกาลเนี่ย ก็เห็นว่าเน้นเรื่องปัจจุบัน เน้นเรื่องอภิญญา เทสิตกธรรม หรือโพธิปักขิยธรรม หรือแม้ที่สุดก็คือเวลาที่เป็นปัจจุบัน เพราะทุกอย่างเสื่อมไป สังขารเนี่ยมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ปัจฉิมโอวาท แม้โอวาทครั้งสุดท้ายก็ยังเน้นที่ปัจจุบันอยู่ คือให้ทุกคนเนี่ยมีสติ ถ้าเราบริหารจัดการเวลาไม่เป็น นะ เราก็จะรู้สึกว่าเสียดาย เสียดาย เราไม่น่า <coughs> ไม่น่าปล่อยให้ เวลาเนี่ยล่วงเลยไปเลย นะ เวลาก็จะไม่กลับมาหาเราอีกแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ว่าช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายเนี่ยเน้นๆเลย ว่าต้อง อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับรูป อยู่กับนาม อยู่กับความจริง ที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ด้วยความไม่ประมาท เราถึงจะหลุดจะพ้นออกไปจากสังสารวัฏได้ อดีตเราจะดีจะเลวยังไงมันก็ผ่านมาแล้วนะ เหมือนกับ เสื้อผ้าเราสวมเราใส่แล้ว บ้านช่องห้องหับเราอยู่เราอาศัย บางครั้งมันมีเหตุปัจจัยมันก็ต้องสกปรก มันสกปรกมาแล้ว ถ้าเราจะทำให้มันดี ก็ต้องกวาดต้องเช็ดต้องถูต้องซักต้องล้าง มันจึงจะสะอาดขึ้น มุมมืดของแต่ละคนแต่ละชีวิตมันต่างกันบางครั้งมันก็มีทั้งดีที่ไม่ดี แต่มันก็เป็นเพียงภาพพจน์ที่มันผ่านมาแล้ว อนาคตก็แค่ภาพความฝันเท่านั้นเอง ความจริงก็คือปัจจุบัน นะนั่นเราจะเราจะจัดการทุกอย่างได้ นะเราไม่ต้องไปจมอยู่กับอดีตหรอกมันผ่านมาแล้วจะสุขจะทุกข์ยังไงมันก็ผ่านมาแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันนั่นแหละเราจะล้าง กรรมที่ไม่ดียังไงก็คือการอยู่กับปัจจุบัน นั่นแหละเช็ดไปถูไปขัดไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น นะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อดีตเนี่ยเวลาไม่ย้อนให้เรากลับไปแก้ไข แต่บางคนก็อยากจะย้อนเวลาได้ ไม่ต้องไปย้อนหรอกมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป มันเกิดแล้วมันก็หมดหมดหมดไปเรื่อยๆ แต่เราสามารถทำให้มันใหม่ได้ โดยใช้เวลาที่เป็นปัจจุบันนี่เอง นะเป็นปัจจุบันหรือแม้อารมณ์กรรมฐานเนี่ยท่านบอกว่าปริมุขขังสติงอุปัฏฐเปตวะ นะถ้าพูดให้เต็มพระพุทธเจ้าท่านสอนพระให้ไปปฏิบัติกรรมฐาน ก็จะ สั่งว่านิสีทติ นะคือโน่นท่านบอกว่าโน่น โน่นป่า โน่นโคนไม้ โน่นเรือนว่าง นะ เรียกว่าอรัญญคโตวารุกขโมรคโตวา นิสีทติปัลลังกังอาพุชิตวาอุชงกายังพนิตายะปริมุขขังสติงอุปัฏฐเปตวา คือไปสู่โคนไม้บ้างไปสู่ป่าบ้างไปสู่เรือนว่างบ้าง ให้ไปทำยังไงให้ไปนั่งคู่บัลลังก์ ก็คือนั่งอย่างที่เรานั่งกายท่อนล่างคู่งอเข้าหากัน กายท่อนบนตั้งตรงก็คืออุชงกายัง นะตั้งตรง ดำรงสติให้มั่น นะ ดำรงสติให้มั่นแล้วก็ตั้งสติกำหนดที่ไหนที่ อารมณ์กรรมฐานก็คือ อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันนะนะ เนี่ยไม่หนีเวลาปัจจุบันเลย ปัจจุบัน ที่เราเห็นรูปเห็นนามเกิดดับ หรือคนที่ กำหนดลมหายใจ ก็จะเห็นลมหายใจเข้าหายใจออก ก็เป็นเวลาปัจจุบันที่เรายัง เห็นลมหายใจเข้าออกอยู่เห็นพองเห็นยุบ ยืนเดินนั่งนอน นะอารมณ์กรรมฐานหรือคนที่ทำสมถะไปเพ่งนิมิตอะไรต่างๆนั่นแหละคือสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าก็คือปัจจุบันทั้งนั้นเลย นะ ปริมุขขังนะอารมณ์ที่อยู่ต่อหน้าเรา สติงตั้งสติกำหนด นะตั้งสติกำหนดนะ จะอะไรก็ตามนะมันผ่านมาแล้วนะก็คือผ่านถ้ามันโผล่มา คิดหนอนึกหนอเนี่ย นั่นคือก็เป็นปัจจุบันได้อีก ถ้ามัวแต่ปล่อยจิตปล่อยใจให้ไปจมอยู่กับมัน ก็ลังแต่จะ ติดอยู่ข้องอยู่ แล้วก็ไปทุกข์อยู่ในเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันก็ไม่ถูก <coughs> นะต้องมีอิสระ จากสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแล้วเราจะไปติดคุกอยู่กับ อดีตได้ยังไง นะมันผ่านมาแล้วเราหลุดมาแล้วเราพ้นมาแล้ว <coughs> ต้องพยายามบริหาร เวลาที่เป็นปัจจุบันให้มันได้ และทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น นะ บางคนก็โอ้ถ้าย้อนเวลาได้ก็คิดอยู่อย่างนั้นแหละ กลับไปกลับมา จะไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ บางคนก็บอกว่าเนี่ยฉันเคยคิดมาก่อนนะ ว่าจะทำแบบนี้ทำแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ ฉันแก่แล้วว่างั้นบางคนก็ยัง แต่ก็ยังมีไฟอยู่นะยังอยากจะทำเออหาเรื่องทุกข์อีก นั่นแหละ บางเรื่องบางอย่าง นะช่วงเวลามันผ่านไป แต่เวลาที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเราต้องรู้สถานภาพของเรา ว่าอยู่ยังไง เป็นยังไงจะใช้ศักยภาพที่มีได้กี่มากกี่น้อย บริหารให้เท่าทัน แต่นึกถึงคนเนี่ยคนที่อยู่ไกลเนี่ย ก็เหมือนกับคนที่ยังอยู่ในอนาคต คนที่เราเคย พบพาหรือคบหามาแล้วเนี่ยก็เป็นคนในอดีต แต่คนที่อยู่ต่อหน้าเรานี่แหละ จะต้องปฏิบัติตัวให้ดี นะคนที่อยู่ต่อหน้าเราก็คือคนใกล้ อย่างบางครั้งคนใกล้ คนมีครอบครัวก็คือ สามีภรรยา หรือมี ลูก มีหลาน หรือมิตรสหายก็แล้วแต่หรือเวลาที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยทุกคนก็สำคัญ เนี่ยคนที่อยู่ต่อหน้า จะพูดดีก็ดีจะพูดไม่ดีมันก็ไม่ดี จะมีเมตตาต่อกันหรือไม่มีเมตตาต่อกันเนี่ย เราจะเอื้อเฟื้อแบ่งปันหรือไม่แบ่งปันเนี่ยมันก็ใช้เวลาที่เป็นปัจจุบัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ความสำคัญ กับเวลาที่เป็นปัจจุบัน อย่างเคยมีมานพไปนึกถึงพ่อที่ตายแล้ว ก็จะเอาอาหารไปส่งพ่ออย่างเงี้ยหรือ พ่อสั่งไว้ว่าให้นอบน้อมทิศอย่างเงี้ยก็พยายามไหว้ทุกเช้าหมอกลงอย่างเงี้ย ตัวก็เปียก นะพระพุทธเจ้าก็สอน สอนเนี่ยสอนให้อยู่ปัจจุบัน นอบน้อมทิศเนี่ย ทิศเบื้องหน้าในใคร นะพ่อแม่ ไหนนะครอบครัว ครูบาอาจารย์ทิศเบื้องขวามิตรสหายทิศเบื้องซ้ายบุตรภรรยา เนี่ยทิศเบื้องบนก็สมณพราหมณ์ทิศเบื้องล่างก็บ่าวไพร่ คนรับใช้คนที่ช่วยเหลือเรา ต้องให้ความสำคัญ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เวลามันก็ผ่านไปแล้ว นะมันผ่านไปแล้ว มันก็กลับมาทำอย่างที่เราอยากทำไม่ได้ อารมณ์กรรมฐานเนี่ย ที่มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านที่มันอยู่กับปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ก้าวหน้าหรอก ถ้าอยู่กับปัจจุบันได้อยู่กับรูปกับนามที่มันเกิดมันดับได้ นั่นแหละคือความก้าวหน้า ถ้ามัวแต่จมอยู่กับอดีตหรือมัวแต่เพ้อฝันอยู่กับ อนาคตเนี่ย มันก็จับต้องอะไรไม่ได้เลย ที่จับต้องได้ประเมินได้ เท่าทันได้หลุดพ้นได้ก็คือ เวลาในปัจจุบันนั่นเอง นะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดสำหรับเช้านี้ ซึ่ง วันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายนะของการปฏิบัติ ถือว่า พวกเราก็ ไปปฏิบัติกันที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปกติ นะช่วงเช้า หรือช่วงบ่าย ก็บริหารจัดการกันเองนะท่านมหาบุญเลิศท่านอาจารย์วิหาร เพราะวันนี้ หลวงพ่อ จะเดินทางล่วงหน้าไปนาลันทาก่อน เดี๋ยวจะกลับมานะพาคณะเล็กๆที่มาแค่ไหว้พระ นะ ยังไม่ลงลึกเรื่องปฏิบัติ นะยังกลัวอยู่ว่าโอ้โหจะปฏิบัตินานนะทำบุญทำทานนะได้ก็พาไปหยอดตู้หยอดเหรียญ แต่ไม่ได้ไป หยอดแบบสล็อตมาชีนการพนันนะแต่หยอดตู้บุญนะ <laughs> ตู้ที่ไหนที่ไหนก็หยอด ไปเรื่อยนะ นั่นแหละสั่งสมไว้ นะฝังดินไว้หรือฝากธนาคารบุญไว้ก็แล้วแต่นะอันนั้นคือวิธีคิดของแต่ละคน แต่นั่นคือการ แบ่งปัน นะแล้วก็ไปทำทงทำทาน โดนเด็กแขกลุมก็ปานนั้นนะห้ามก็ไม่ฟังบางคนเพิ่งมาใหม่ มีรูปีเยอะก็อยากจะแจก เออนั่นแหละพอโดนลุมแล้วก็รู้เองนะ หาทางเอาตัวรอดทีหลังก็ไม่กล้า เออนั่นแหละ เหมือนตมามาใหม่ๆเนี่ย โอ้โห ก็โดนมันลุมเลยไม่ได้คิดว่าเป็นพระเลยคนก็ดึงจีวร อีกคนก็ดึงมาแย่งเอาสตังค์เราโอ้สุดยอดเลย ตอนหลังเนี่ยก็เฉยหนอแล้ว นะ ต้องวางให้ได้ ถ้าไม่งั้นเลยยินดียินร้ายกับเขาอยู่ก็จะเอาตัวไม่รอด นะเมื่อวานก็ ไปดงคัสสิริมา ไป บ้านนางสุชาดา ไปทำบุญกับโรงเรียนเอาเสื้อเอา เสื้อกันหนาวไปด้วย แล้วก็เอาสตังค์ไป มอบให้โรงเรียนแล้วก็แจกเด็กอีก ก็ได้ไปเยอะอยู่นะเด็กอ่ะ เด็กร้อยกว่าคนกับสองร้อย แล้วก็ สิบเก้าคนเนี่ยก็มีคนละ ten ไม่ใช่ ten ดอลลาร์นะ ten รูปี นะก็แจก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  ก็ได้ประมาณเกือบสองร้อยรูปีแหละนะ นั่นแหละก็เลยโชคดีไปเลยโรงเรียนนั้น เพราะว่า นะเด็กที่นั่นเขามาติดต่อนะพอมาติดต่อก็พากันไป แต่อีกโรงเรียนหนึ่งก็ อยู่ที่นั่นไม่ได้มาหาลูกค้าก็เลย ไม่มีเวลาที่จะไปแล้ว นะก็ไปเยี่ยมเด็กๆเอออ้าวก็สนุกกันใหญ่ ก็ว่ากันไปแต่ข้างนอกก็นั่งรอเพียบอีกทีเนี้ย แต่ก็แล้วกันมองเอาเออนั่นแหละ ก็ได้บรรยากาศอีกไม่ต้องไปเครียดนะนั่นแหละเวลาปัจจุบันถ้าเราอยู่กับปัจจุบันคนที่อยู่ต่อหน้าเรานั่นแหละต้องบริหารให้เป็นถ้าบริหารจัดการไม่เป็นมันก็เป็นโทษกับเรา ไม่ว่าเราจะมีหรือไม่มีถ้าบริหารเป็นก็รุดพ้นได้ ถ้าบริหารไม่เป็นมีเงินโดนแขกแย่งเลยทีเนี้ยมันกลัวจะไม่ได้มันก็มาแย่งเอากับมือเลย เนี่ย เมื่อวานเนี่ยเห็นอาม่าเล่าให้ฟังว่าโอ้ มันมาแย่งเอาเลยว่างั้น นั่นแหละ ขนาดแขกก็ดูข้างๆอยู่นะ ลูกก็อยู่แต่ว่ามันไม่สนอ่ะ มันจะเอาอ่ะนั่นแหละฉะนั้น อันนี้แหละเวลาปัจจุบันถ้าบริหารดีจัดการดีมีสติรู้เท่าทัน ก็จะปลอดภัย มาที่นี่ต้องรู้จักให้ให้ด้วยปัญญาด้วย นะ ท้ายที่สุดนี้ก็ อนุโมทนาบุญกับทุกรูปแล้วก็ทุกคน ก็ให้มีความสุข มีความเจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกรูปทุกคนเทอญ
อ่า อ่าโยม โยคีชาย ท่านชายท่านหญิงกราบ ก็